คดามื่ขันเอลกดาลูดาดูดากามาเลยกาแจงเบบาบาเลดดีบบ้าเละทนทุงอดีมพัทุงอดีนี่ทุ่งโอนี้ลอลผพูมลยขอยู่เลื่นหน่อยไม่อเคกรออายุบาก็เบือนาสียสียมาแจงเกี้ยไปมาแจงเก้ยไปเอางแจงทะเลเลือสองปอนแนและผิดหบว้าวอบาทหนอเอมอทุนรลนี่ข้าก็เบื่อเลืสียเวทอไรนี่มาแทงมาเดอยังมาแทงไหนสีลอยี่แทงจะพองเอ ᱪᱟᱯᱚᱭᱟ ᱵᱟᱠᱷᱟᱭᱟ ᱛᱷᱩᱜᱤᱭᱟ ᱛᱟᱝᱤ ᱱᱮᱵᱠᱷᱟᱣ ᱞᱟᱹᱱᱮᱫᱤ ᱱᱟᱱᱚᱱᱟᱭ ᱢᱮᱢᱢᱞᱤ ᱛᱷᱟᱝᱞᱮ ᱪᱚ ᱪᱚᱭᱮᱫ ᱛᱚᱠᱚᱱ ᱥᱤᱞᱚ ᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱱᱚᱦᱟ ᱟᱹᱠᱷᱞᱤ ᱛᱷᱟᱝ ᱯᱨᱭᱟᱣ ᱱᱮ ᱩᱱᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱱᱟᱱᱚᱠᱷᱮ ᱡᱚᱥᱟᱫᱮ ᱢᱤᱭᱟ ᱱᱚᱱᱮ ᱜᱟᱱ ᱱᱟᱱᱚᱱᱫᱤ ᱢᱤ ᱛᱷᱟᱝ ᱪᱩᱭᱟᱱᱫᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱚ ᱪᱷᱚᱱᱟᱜᱟ ᱟᱹᱵᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱮᱯᱟᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱜᱮ ᱚᱢᱩᱫᱤ ᱱᱟᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱤᱱᱚ ᱪᱮ ᱱᱚᱭ ᱢᱤ ᱠᱷᱩ noi mi ay chat alli laga mu ammu anwe lo chamu ple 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 te ichuna de ma keli alli labba kai ne khlel lu aine apumulika aine pahor halakli chome chada li chuna mi anoya bo olphali pya kai seri chairano kwa ammu li dai dio ammu onlai la pahori la chai alli dai seri ye mu ye jindagi a ye chain chairade kwa lu no apu no mi no mati yawi olphaweli chairade le phoma e kwa ki ว่าเขาจะท้องอเนาะอือฉจะไปงอวิาณลีบดูหนอยม้งเยอลีซอเนี่ยยัไม่ท้องตีสิโอ้ไม่ยงไม่ลีออเลจเลีจเลอองนิ่งไม่โอเคอ่าดียวด่าเล้ก็รู้กัมาใหอือตอนนี้อเนี่ยชอบ่นหนูบอนอเลนี่งแาพอดีชอพานหูเพรอองรัชาเป็นเป็นเนะก็เลยอายุแกขอท่านในน้องละพออยู่ถุกคนท่าเใบามาปองลึกเจ้าวิเจ้าลยมาจเลยมาอองออหนึ่งจะข้าจ จะพอใจเจ๊ขานึบบาแเละอาวาดีบาแเละลีรเลทีเลยูก็แทงบาไข่บาไข่ผู้พ่อมืงก็แทงเตี้ยาะลยแสงแกงก็แทเอาหนาเลยปลาคว้านวนนี้โอนนออีกเกมออเกมอ๋ออออ๋อออน๋อี่ออ๋ออ๋อออออย๋ออ๋ออู๋อ๋ออ๋ออ๋นอออ๋อหออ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 าอออ โคมึงละกันเนาะยากใหเนาะเพลินรือ่าละกันเนาะมิกนร่นะชว์พาดานันดูเนี่เต้าเกงาทุนหรือเพียนะกาดการดอเรเพออเนาะจ้ประพรนนชวพาโนเววัยเต่ว่พอเปลีเตน่งพลองเตน่งพรองกนน่ราอยอย่างในกาดกาดฟีไอชงทุนแล้วเจ้าทยจะกู้เังเอาไว้ดูนี่ยต่พ่สนเนาะพกินลากิเมียเืองลาหว่ากิลลาถูกพลานั่ยแหลพไม้เอควาชัยาบุ๋มหนมืน่บ้าน่งแบบบ้าลอยมีต่อะก จะจ้งตงมเพ่อยบาเหอมึงนั่นลาววนมืออยู่เน่นมาแล้ควานอจะลืกควาเดีอยอุยเลยนลำมอลำอไมีแต่แรงนน่สิยาเกนัเดเลยกอพ่นหพอนี่จะมาแยนอ้มันน่จานนรน่มือนะสิยานยูไปนายมี่ไว้น่มีู่ไลยามาอเพลสิเกลูกเก่าขวและกจุนัยอ่ะโอโอเราก่เราก่เก่ชงได้อ่ะโอ အဒီမောဖောင်းတုံဝေးဘနောအဒီယောအောပောက်ပခလေလီချုံတာကေကိုဒါဂျပန်လောက်မှာဂျခန်လောက်မှာလ ਾਇ ယုဒမှာပြာတာခိုင်းအဒီမဲတုံဖုံတော့ဥလာဒီဒီရန်ဒီတိုင်းနှမခင်းသားလို့အချိအခံနိုင်ရေတ်ဖလယ်လွစ်စပါကောထန်နလီဆွေစတေးဆူလည်းကိုနမေပေဗျာဖလောခွာလပုံနယ်လကာလို့နမေပေပြခွာဘလုံးဘလုံးကြောင်းလည်းကိုထုန်နာကားတိုင်း ยศจาตอพรยาบาลเกือมีนันลามึงนอนน่ะมือทุนับรอนคาาีลวงวันเนี่ยเลยจาเนเละบาลลอนอเนือกองคอมน่แม่ขาใจน่มาคาฮีนมือเออเจ้อนชุพาฟิยาง้านนูเขียวตงวอาพรพรหมสาชูพานุวววบเนโอาสนอยู่นี่กันนี่ยจาตงวอาพยาบาเกือ้านันลานะบาคาีด้นองพระมชาเอแต่นน่นเลก็น่สีย่าง่นาเออพรมชาหนูผนวมอมอเลหนูพรตดีอดาวยะ ออรชวว่ยรว่ชาววยอัี้พูบอาไอ้บาจานุจานลประตาดึงดูดสิโรอเลอกากออัี้ลอวเลอะอดี้พูดลอดีตดาวิทางิชาโนเพิ่มว่ามเรเน่เราโตนอนน่มันดีแค่ลเออดีดีเลนมันดียาดิน่ะบางก็แทงแกนเจลวาหอใส่ในทงยียว่าบลาบลาะมาเอควนนี่งาเนาะนี่เหท่นัดเดินเลยกอพรนอพยนี่หนอมีมันนอจากนน่ะร้อหนึ่งนัสยา i <laughs> <laughs>